มไหมล่ะโค้ชเขาบอกยามเลยปะล่ะพี่
ต้องไปซื้อข้าวด้วยว่ะ
นี่ไง
ยามยามเลยพี่ยามเลยยาม
พี่ยามเลยสยามเลยพี่สยามเลยสยามเลย สยามเลยพี่สยามเลยครับ
อันนี้ใคร
ครับพี่
ไอ้ลำไอ้นรก
นั่น
พี่ยามเลยครับพี่
ไอ้ล
นี่ไงนี่ไง พี่ยามเลยพี่
พี่ครับพี่
สยามเลยพี่
ตรงนี้มันแลนป่ะตรงนี้แลนป่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้มันแลนป่ะครับ
มันนับเป็นแลน
ข้างนอกไหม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 
เบิกรถอะไรเรียบร้อยครับผม
เอาเลยเหรอไม่เอาคูดาวหน่อยเหรอ
เล่นเลยพี่เอามัน
เล่นเลย
มีครูดาวด้วยเหรอ
เอาตรงสยามมา
เอามันเลยพี่
มันไม่ได้
มันมี15 ที
มันมีคูดาวใช่ไหม
เอาไงอะ
ครูดาวเราไม่ติดอยู่แล้ว
สะดวกครับ
ไปตรงนู้นนี่เหรอพี่
พี่สั่งขนมแม่อยู่นะให้หมอนะนะขอบคุณค่ะ ขอสั้น ขอบคุณค่ะ
แล้วลำมันไหนแล้ว
นี่ไงพี่ด้านหน้า
เออ
ไอ้
ลำเว้ย
ลำเทงโมเทงมงเอ้ยโดดีดงเอ้ยโดดีดงเอ้ยเต้นบ่ดง
ครับไอ้ ปั๊บ พอครับ
อยู่ชั้นสองอะ
หนูขอเอา4 คูณ 100ก่อนใครเอาไหม
ไม่เอาอะไปรอเลย
ภาพมันจะงงๆก็400
อ้าวไม่มีนี่หว่า
เอาไงอ่ะเขาไม่มา
เขารอ จริงๆทางเราน่าจะรอครูดาวแต่เขาบอกไม่เอาเลยเหรอไม่รอเลย
ไม่เอา
เขาไม่
เราไม่รอเราใส่เลย
เออเราไปบอกเขาไหมพี่ว่าชั่วโมงบินเดือนนี้น้อยครับอะไรเงี้ย
อะไรวะ
ไม่น้อยครับเดือนนี้
คืออะไรอ่ะงง เฟซล่มเหรอเขาเข้าไม่ได้ไม่ทราบค่ะ
ตีกันเพราะอะไรเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับ
ไม่เขาคงงงเลยนะว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่เอาคูดาวกันเลยเหรอวะมึงจะตีอย่างเดียวเลยเหรอ บอกเขาไปเราก็พูดเขาไปตรงๆพี่ minute watch เดือนนี้ผม
มาแล้ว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 
พี่บอกให้สมองพี่ไปดูพวกเขาด้วยนะเอาจริงแล้วอ่ะ
ใช่จริง
ใช่
พี่บอกไปดูทองสุกด้วยนะ
ใช่เอาเขานี่
เขาไปไหนอ่ะ
พี่รู้เขาที่เขาทำมีเพราะอะไร เขาจะล่อให้เรารถออกใช่แล้วเผารถเราเพื่อให้เราเสียทรัพยากรเพิ่มขึ้น
วิ่งตามดิ
ใจแล้ว วิ่งตามเหรอ
ไม่เราเบิกไปแค่
จักรยานหนูมีจักรยาน3 คันหนูมีจักรยาน3 คัน
ไม่มันบัมได้มันบัมได้จากอะไรมันไม่เล่น story ดิเอารถไปก็ได้เล่นให้เขาหน่อย
คามาโชคันหนึ่งไป
คามาโชคันหนึ่ง
คามาโช
ไม่ได้นี่หว่าคามาโช2 คัน
ของผิดกฎหมายเยอะ
พี่มี100 โลอยู่
สองคันไป
เอาไง
ให้100 โลก็ได้มั้ง
100 โลโดนบัมคนหลังหล่นนะ
แต่มันกิ้งเลยนะคัน
เขาอยากได้แบบตีกันแบบรถบัมหรือเปล่าพี่อยากตีแบบนัดกันหรือเปล่าพี่
ไปเด็กใครจะไปผมมาพี่ตัดไปผมเปล่า
นั่นน่ะรถ
เอาเราจะไปหลายคันเหรอ เราไปหลายคัน
โยไปคนละคันก็ได้หรือเปล่าหรือ
พี่ตัดไปพี่ตัดมาเร็ว
พี่
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยขี้อีกไอ้สัตว์
เดี๋ยวไอชุบไปอยู่เล่นเลยไอชุบเอง
ก็ได้หรือเปล่า
ฮัลโหลเลีย
คนละคันเหรอ
มีเงินให้ยืมประมาณ 450,000 ป่ะ
มา
เลียอยู่กับเหนือพี่เจอที่
เงินอะไรอ่ะเงินแดงเหรอ
เงินเขียวอ่ะเพราะเลียมีแต่เงินแดงตอนเนี้ย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
มาเชวะ
ตีมาเช
เอาเงินแดงไปก่อนไหมล่ะเลียมีเงินแดงอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนเจอตู้ก็ได้ไป
อยู่ตู้
โอเคเดี๋ยวไปตู้
โอเค
รถด้วยนะอย่าลืมนะ ลีอาอยู่ไหนอะลำ
ลีอาอยู่ตู้พี่
ไปตู้
ให้ลงรถได้ปะ
นั่นน่ะเขารออยู่ตรงนั้นนั่นน่ะ
ไม่ได้
ตรงไหนพี่
นั่นน่ะทางเข้าตรงขวา
ตรงไหนอะพี่
มือน่ะเขาแอบอยู่น่ะ
เขาอยากตีแบบใส่กันเลยผมดูทรงแล้ว ตีแบบนัดกันมันเหมือน airdrop อะ มันยังไงอะตอนนี้งง
ใครเป็นใครว่าแบบ
ผมเองเอาเชี่ยใครวะเนี่ย งง ต้องบัมจากด้านข้างเลย ผมเอง สีรถงง
ผมไป
อย่างน้อยก็ ไม่ให้พี่เขาชนผมได้อยู่อ่ะยิง อย่างน้อยอ่ะสีรถอ่ะ ที่จะตายว่ะ
เกี่ยวเรื่องพี่
เพื่อนเราผ่านข้างหลังอ่ะ
ไม่กล้าผ่าน ยังไม่ควันขึ้นเลย
ต้องเอา buggy แบบ
พี่ buggy ไม่ต้องชน
buggy พังแล้ว buggy พังแล้ว
เดี๋ยวเขาจะลงเดี๋ยวเขาจะลง
buggy พังแล้ว buggy พังแล้ว
เรา
จะลงครับเดี๋ยวลง
ครับลงครับลงครับลงครับกำลังลงครับ
ลงไปโอ้ย
ผมเข้าก่อนผมเข้า
โอ้ยขาอ่อนโอ้ยอ้วนลุกขึ้นมาพี่โอ้พี่
ลงมาลงมาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เดี๋ยวไอชุบไปอยู่เล่นเลยไอชุบเอง
ไม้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 ชนไม้หน่อยไม้ชนไม้หน่อย
เขาลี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 
เยอะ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 
ไอ้ตัวนู้นลูดจะปล่อยตัวนู้นลุดมาเล่นไว้จะปล่อยตัวนู้นลุดมา
แหลมมาพี่จะตายจะตายจะตายเจนเจนหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังเออไม้ชนไปตาย
สวย
อาวุธกูไปไหน
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาลแล้วเผารถทิ้งให้หมด
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนได้หมดนะ
เผารถทิ้งให้หมด
ไม้กูไปไหน ไม้กูโดดหนีแล้วมั้งเขาเยอะนิดหน่อยมึงก็ไปแล้วไอ้ไม้ปูคุยเห็นเขาเยอะมึงก็ไปแล้วโอ้ยโดดหนีไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยมันโดดหนีไปไหนไม่รู้ไม่คู่นี่
โอ้ย
ผมเข้าก่อนผมเข้า
โอ้ยขาอ่อนโอ้ยอ้วนลุกขึ้นมาพี่โอ้พี่เดี๋ยวไอชุบไปอยู่เล่นเลยไอชุบเอง
ไม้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 ชนไม้หน่อยไม้ชนไม้หน่อย
เขาลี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 
ไม่ทน
ไปเข้าหลังให้เข้าหลังให้แทง
โอ้ย
ปล่อยตัวนู้นลุดจะปล่อยตัวนู้นลุดมาเล่นไว้ปล่อยตัวนู้นลุดมา
มาพี่ จะตายจะตายจะตาย
โหโคตรสูสีอะเอาจริงขนาดเราคนแบบแค่เนี้ย
หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังเออไม้ชวนไป
เชี่ยสุดยอดว่ะเราไม่สุดยอดว่ะ
ตาย
สวย
<laughs>
เผารถทิ้งอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาลแล้วเผารถทิ้งให้หมด
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนได้หมดนะ
เผารถทิ้งให้หมด ไอ้ใจไปอยู่ท้ายรถดิ เดี๋ยววนราดน้ำมันมาเลย